สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุด ทนายตั้มฟาดเดือดอัจฉริยะหลังเป็นที่ปรึกษาให้แม่น้องชมพู่ ไม่เคยชนะแม้แต่ครั้งเดียว จากกรณีที่ศาลจังหวัดมุกดาหารมีคำสั่งให้ประกันตัวลุงพลหรือชัยพลวิภาผู้ต้องหาในคดีน้องชมพู่พร้อมยืนยันว่าตนสามารถปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ศาลกำหนดได้อย่างแน่นอนเพราะที่ผ่านมาไม่เคยมีพฤติการในการหลบหนีต่อมาในรายการโหนกระแสได้เชิญคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์มาสัมภาษณ์ กรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจออกหมายจับลุงพลหรือชัยพลวิภาคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ จากชาวบ้านธรรมดากลายเป็นคนดังและกำลังกลับไปสู่ผู้ต้องหา โดยพิธีกรคุณหนุ่มกรรชัยได้มีการถามกลางรายการว่า ถือปิดฉากคดีน้องชมพู่บ้านกกอกจากคนดังสู่ผู้ต้องหากรณีนี้ คิดว่ายังไงทำไมทนายตั้มมาเล่นคดีนี้แล้วพี่ก็มายุ่งคดีนี้เป็นเรื่องคนสองคนที่เป็นปรปักษ์กันหรือเปล่า คุณอัจฉริยะตอบว่าไม่ใช่ครับเราทำคดีนี้มาตั้งแต่แรกแล้วเราลงพื้นที่มานานแล้วเราเป็นทีมทนายให้แม่น้องชมพู่ในคดีนี้ ทีนี้เขาเพิ่งมาทีหลัง ที่อ้างเงื่อนไขสามข้อ ก็รู้อยู่แล้วว่าเขาต้องการอยู่แล้ว โดยนิสัยเขาเขาต้องการเอาชนะผมอยู่แล้ว โดยไม่คำนึง ว่าผู้สูญเสียคือใคร แต่ผม อยู่กับผู้สูญเสีย อยู่แล้วทุกคดี ไม่ว่าจะคดีน้องชมพู่คดีเอมมี่ ผมดำเนินคดีกับชัยพลเรื่องบุกรุกป่าสงวนและหลายๆคดี ผมถามทนายตั้มว่าวันนี้เป็นการจับกุมหรือมอบตัวทนายตั้มบอกว่ามอบตัว แต่ทางท่านโฆษกตำรวจยืนยันว่าจับกุมตัวเพราะเขาออกหมายจับที่กกตูม ถ้าจะมอบตัวต้องมอบที่โน่น อัจฉริยะก็ตอบว่าเป็นทนายระดับประเทศแล้วโง่ขนาดนี้ไม่รู้จะพูดยังไงคุณหนุ่มก็ตอบว่าเดี๋ยวเขาฟ้องอีกเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องเมื่อวานลุงพลไม่รู้ว่ามีการออกหมายจับคุณอัจฉริยะก็พูดอีกว่าผมมีหลักฐานเป็นลายกลุ่มทนายตั้มจะให้สัมภาษณ์ที่ไหน หน้าบ้านลุงพลครับเจอกันที่มุกดาหารหรือสกลนคร เดี๋ยวว่ากันอีกที นักข่าวถามว่าจะให้ไปสัมภาษณ์ที่ไหน เขาบอกหน้าบ้านลุงพล นี่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว อย่าใช้เหลี่ยมเกิน อย่าใช้วาทศิลป์ในการพูดให้ตัวเองดูหล่อ เพราะปกติไม่หล่ออยู่แล้ว คำถามถัดมาจะบอกว่าทนายตั้มรู้อยู่แล้วว่ามีการออกหมายจับใช่หรือไม่ อัจฉริยะตอบว่าเมื่อวานตอน สี่ถึงห้า โมงเย็น ไลฟ์อยู่ที่บ้าน และแอบออกทางหลังสวนยาง และมาโผล่ที่กรุงเทพได้ไง แล้วตัวเองบอกว่าจะไปมุกดาหาร บอกนักข่าวแบบนั้นในไลน์กลุ่ม มีหลักฐาน เขารู้อยู่แล้ว อยู่ๆจะมาสตช.เขารู้อยู่แล้วว่ามาทำไม เพราะหัวหน้าสอบสวนอยู่ที่กกตูมครับ คำถามถัดมาอยากฝากอะไรถึงลุงพล อัจฉริยะตอบว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คดีไม่เคยรอลงอาญา ยกฟ้องหมด มันโง่โง่ มันคิดว่ามันฉลาดมาโดยตลอด แต่ลืมไปว่าที่ดันดาราเป็นเพราะใคร และที่มาเป็นผู้ต้องหาเพราะความฉลาดของมัน ซึ่งล่าสุดนะครับ ทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิด ได้พาลุงพลป้าแตนและยูทูบเบอร์ไปไหว้พระก่อนเข้าพบกมธ.ให้ตรวจสอบการออกหมายจับ และการจับกุมของตำรวจมิชอบ โดยทนายตั้มให้ข้อมูลคดีที่ฟ้องกับอัจฉริยะ ที่ปรึกษาแม่น้องชมพู่ว่าชนะรวด เก้า คดี แต่ไม่มีคดีไหนที่นายอัจฉริยะชนะแม้แต่ครั้งเดียว ความคืบหน้าล่าสุด เสี่ยงเซียมซีไร้เลข ทนายตั้มพาลุงพลสักการะหลวงพ่อรุ่ง เสี่ยงเซียมซีไร้เลข เชื่อเป็นผู้กำหนดชะตาตัวเอง ทนายตั้มถือฤกษ์ดี เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีพาลุงพล ไหว้ขอพรหลวงพ่อรุ่ง วัดท่ากระบือ เผยเสี่ยงเซียมซีไร้เลข เชื่อว่าตนจะเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตตัวเอง เมื่อช่วงเช้า ทนายษิทราเบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้มได้เดินทางด้วยรถตู้ส่วนตัวมาที่วัดท่ากระบือ ตำบลบางยาง อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร โดยมีนายชัยพลวิภาหรือลุงพล อายุ สี่สิบสี่ ปี พร้อมด้วยคู่ชีวิต อย่างคุณสมพร หลาโพ หรือป้าแตน อายุ สี่สิบสอง ปี เดินทางตามมาสมทบ ด้วยรถตู้โดยสารประจำทางที่เช่ามาอย่างวัดท่ากระบือแห่งนี้ เพื่อมากราบสักการะรูปหล่อ องค์หลวงพ่อรุ่ง วัดท่ากระบือที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอำเภอกระทุ่มแบน โดยเชื่อกันว่า การได้มากราบไหว้ขอพรจากองค์หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือจะทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองและช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีมีชัยในทุกๆด้าน เพราะท่านได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเกจิอาจารย์ดังแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีน โดยทนายตั้มได้พาลุงพล กับป้าแตนกราบสักการะปิดทองรูปหล่อ จำลองของหลวงพ่อรุ่งขนาดเท่าองค์จริงที่ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าและใต้ฐานหลวงพ่อรุ่งองค์ใหญ่ อีกทั้ง ยังให้ลุงพลกับป้าแตนโน้มศีรษะเข้าไปใต้ฝ่าเท้า องค์หลวงพ่อรุ่งจำลอง เพื่อปัดเป่าทุกภัยตามความเชื่อพร้อมกันนี้ยังได้มีการเคาะระฆังเสริมความเป็นสิริมงคลสร้างความสบายใจก่อนเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครและนอกจากนี้ลุงพล ยังได้เสี่ยงเซียมซีโดยเสี่ยงถึงสามครั้งแต่ไม้เซียมซีไม่มีเลขซึ่งลุงพลเชื่อว่าอาจเป็นเพราะตนคือผู้กำหนดชะตาชีวิต ของตัวเองก็อาจจะเป็นได้ ทั้งนี้ทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิดเผยว่าวันนี้พาลุงพลกับป้าแตนมาไหว้พระขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล จากองค์หลวงพ่อรุ่งองค์ใหญ่ ที่เลือกหลวงพ่อรุ่งก็เพราะว่า ตนเองนั้นมีบ้านอยู่แถวนี้อยู่แล้ว และที่ผ่านมาการทำคดีใหญ่ๆสำคัญสำคัญทุกคดีก็จะพาลูกความมาไหว้หลวงพ่อรุ่ง แล้วประสบความสำเร็จทุกคดี ส่วนเรื่องคดีนั้น ตนเองนั้นยืนยันว่าไม่มีความหนักใจแต่อย่างใดทั้งสิ้น รู้สึกสบายใจ ที่ได้ทำบุญก่อนที่จะเดินทางต่อไปที่รัฐสภาเพื่อเข้าพบกับคุณศิระเจนจาคะสสพรรคพลังประชารัฐประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน ความคืบหน้าล่าสุดทนายตั้มพาลุงพลป้าแตนบุกสภาร้องศิระปมถูกออกหมายจับ ลุงพลควงทนายตั้มป้าแตนร้องกมธ.กฎหมายจี้สอบผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่ยอมรับมอบตัวฟ้องเท็จออกหมายจับ ทั้งที่ไม่มีพฤติการหลบหนีศิระยืนยันไม่ยุ่งสำนวนคดีขอแม่น้องชมพู่อย่าให้ใครคนใดคนหนึ่งมาปิดช่องทางรับความช่วยเหลือหลังอัจฉริยะเบรกลงบ้านกกอกลั่นไม่ถอยเตรียมลงพื้นที่ สิบสอง มิถุนายนนี้มัดมือลุงพลสัญญาต้องรับการตัดสินของศาลด้านลุงพลยืนยันไม่หลบหนีอย่างแน่นอน เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน เวลา สิบสามนาฬิกาที่โถงกลางอาคารรัฐสภา ทนายษิทราเบี้ยบังเกิดพร้อมด้วย ลุงพลหรือชัยพลวิภาอายุ สี่สิบสี่ ปี ผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ และนางสมพรหลาโพ หรือป้าแตน อายุ สี่สิบสอง ปี เดินทางมายื่นหนังสือ เพื่อร้องเรียนกับนายศิระเจนจาคะ สสกรุงเทพมหานคร พรรคพลังประชารัฐ ฐานะประธานคณะกรรมาธิการ การกฎหมาย การยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร โดยคุณศิระกล่าวว่า ตนและกมธ.กฎหมาย เป็นตัวแทนรับหนังสือจากนายชัยพลวิภาในวันนี้ เขามายื่นหนังสือ เพราะติดใจศาลในการพิจารณาออกหมายจับ ยืนยันว่าจะไม่เกี่ยวกับเรื่องในสำนวนคดี ส่วนประเด็นที่พุ่งเป้าและเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาชี้แจง จะเกี่ยวข้องกับรูปคดีหรือไม่นั้น สิ่งใดที่อยู่ในอำนาจ เราจะดำเนินการ ซึ่งไม่ใช่ว่าจะรับเรื่องร้องเรียนในกรณีของนายชัยพล แต่ประชาชนทั่วไปก็สามารถมาร้องเรียนได้ เบื้องต้นเรายังไม่รับเรื่องไว้พิจารณา ซึ่งจะนำเรื่องดังกล่าวเข้าสู่ที่ประชุมกมธ.กฎหมายภายในสัปดาห์หน้า แต่ขึ้นอยู่กับว่าที่ประชุมกมธ.กฎหมายจะรับเรื่องไว้พิจารณาหรือไม่ ย้ำว่าการดำเนินการต่างๆ จะไม่ก้าวล่วงพยานหลักฐาน และสำนวนคดีต่างๆ ซึ่งจะดูเพียงแค่ตำรวจไม่อำนวยความยุติธรรมไม่ถูกต้อง อย่างไรก็ตาม หากบรรจุวาระเรื่องดังกล่าวนี้ จึงค่อยมาถามว่าจะเอาใครมาชี้แจงเข้าให้ข้อมูล ตนจับพฤติกรรมของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ขณะลงพื้นที่บ้านกกอกเคยประกาศว่าจะจับผู้ร้ายให้ได้ภายในหนึ่งปี และก็ประจวบเหมาะพอดีพอดีว่าการออกหมายจับครั้งนี้ครบหนึ่งปีพอดี จึงตั้งข้อสังเกตในวันนี้เป็นความบังเอิญหรือมีการกดดันเจ้าหน้าที่หรือไม่ โดยในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้ ผมและกมธ.กฎหมายจะลงพื้นที่ไปยังบ้านกกอกเพื่อพบกับแม่น้องชมพู่และเจ้าพนักงานสอบสวน เพื่อสอบถามว่าถูกกดดันในการทำคดีหรือไม่ นายศิระกล่าว